สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูทรายจะมาเจอกับเด็กๆอีกนะคะโดยการวันนี้ครูทรายจะพาเด็กๆมาทำแครอทแสนสวยนะคะโดยการให้เด็กๆทำจากกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะที่ครูทรายเตรียมให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำแครอทกันเลยนะคะ นะคะอุปกรณ์ที่เด็กๆต้องเตรียมนะคะก็คือมีหนังสือพิมพ์นะคะที่ปั้นเป็นทรงนี้นะคะแล้วก็มีกระดาษสีเขียวที่เราสำหรับไว้ทำใบนะคะสีเขียวแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีกระดาษมันปูนะคะสีส้มสำหรับทำแครอทนะคะ แล้วก็มีกาวลาเท็กซ์นะคะลากาวลาเท็กซ์แบบนี้นะคะ กรรไกรนะคะอันนี้ผู้ปกครองนะคะสามารถช่วยดูแลน้องในการตัดหรือการตัดใบนะคะส่วนกระดาษอันนี้สีส้มให้เด็กๆฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ชิ้นเล็กๆนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อ่า สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะวันนี้ครูทรายจะให้เด็กๆมาทำศิลปะมาปะนะคะมาฉีกปะกระดาษกันโดยการทำอะไรเอ่ยทำอะไรคะลูก ทำอะไรคะใครตอบครูทรายแครอทเหรอคะเก่งมากหนูยิ้มเก่งมากนิชาเก่งมากค่ะลูกนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำแครอทกันนะคะไหนเด็กๆเอาอุปกรณ์ขึ้นมาให้ครูทรายดูสิไหนเอาต้นแครอทมาดูหน่อย นี่นะคะหนังสือพิมพ์เนี่ยปั้นเป็นกลมๆนะคะเด็กๆเตรียมกระดาษในชูกระดาษขึ้นมาให้ครูทรายดูสินี่กระดาษสีกระดาษสีอะไรคะลูกคะสีส้มเก่งมากเลยค่ะลูกอ้าวนะคะให้ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะเตรียมกาวไว้ให้หนูเลยนี่เตรียมกาวที่ครูทรายเตรียมไว้ให้ลูกอะลูกอยู่ไหนคะเอากระดาษขึ้นมาเอากระดาษขึ้นมาเด็กๆฉีกฉีกเลยฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่คะ นี่ฉีกแบบนี้เลยลูกฉีก อ่าชิ้นเล็กอ่ะเด็กๆฉีกเลยเด็กๆฉีกเลยนะคะนี่ฉีกแบบครูทรายนี่นะคะ อ่า ผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆได้นะคะ อ่านี่นะคะลูกฉีกเป็นชิ้นเล็กแล้วลูกก็ใส่ตะกร้าลูกไว้นะคะนี่เห็นไหมคะ อ่าฉีกไว้เลย นะคะ เด็กๆฉีกให้หมดแผ่นเลยนะคะลูกฉีกให้หมดแผ่นเลยนะคะ อ่าเร็วฉีกเร็วครูทรายเสร็จแล้วนะเห็นไหมครูทรายเสร็จแล้ว เห็นไหมคะครูทรายเสร็จแล้วนะ อ่าคราวนี้เด็กๆก็ถืออันนี้ขึ้นมาให้คุณทรายดูนะคะอ่าให้คุณย่าทากาวนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ทากาวให้ลูกๆทากาวนะคะ อ่า อ่าลูกทากาวตรงนี้เดี๋ยวคุณทรายลูกใช้นิ้วก็ได้นะเหมือนเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทรายทำให้ลูกดูก่อนนะ นี่นะคะลูกลูกทากาวแบบนี้เลย นะคะนี่ อ่าทากาวเลยเห็นไหมคะเห็นไหม ลูกทากาวแบบนี้ นะคะ พอทาไปได้นะคะครึ่งหนึ่งนะคะลูก อ่าเด็กๆหยิบกระดาษที่ที่เด็กๆฉีกมานะคะลูกหยิบที่ลูกฉีกมานะคะลูกเนี่ยลูกแล้วลูกค่อยๆแปะลงไปนะคะนี่ ค่อยๆแปะไปทีละอันนะคะลูกแปะไปทีละอันนะคะ อ่า ลูกแปะเลย เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันนะคะลูกคุณสายก็ทำไปด้วยนะคะนี่คุณสายได้เยอะแล้วนะ เก่งมากรู้ได้เยอะแล้วเนี่ย อ้าว โอ้หนูยิ้มใกล้เสร็จแล้วเหรอคะ เห็นไหมคะสวยไหมของครูทรายสวยไหมคะไหนของน้องแซงให้ครูทรายดูซิลูกของน้องแซงให้ครูทรายดูโอ้สวยมากเลยโหเก่งมากเลยลูก อ่าเดี๋ยวเราติดใบพร้อมกันนะคะเดี๋ยวเราติดใบพร้อมกัน อ่านี่เด็กๆถือใบขึ้นมาเด็กๆถือใบขึ้นมาลูกถือใบขึ้นมานี่เห็นไหมคะ นี่นะคะลูกทาตรงนี้นะคะ นะคะครูทรายติดแล้วนะนี่ครูทรายติดตรงนี้นะคะลูก อ่า ติดไปเลย อ่าครูทรายเสร็จแล้วนะเด็กๆเสร็จยังครูทรายรออยู่ สวยเหรอ อ่ารอก่อนนะรอเพื่อนก่อนนะอ้าว น่ารักด้วยเห็นไหมสวยเลยของครูทรายก็สวยของเด็กๆก็สวยเนาะเด็กๆพรุ่งนี้เอามาโชว์ครูทรายที่โรงเรียนด้วยนะเข้าใจไหมคะ อ่าวันนี้เราเสร็จแล้วนะคะลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เด็กๆก็เอามาให้คุณครูทรายดูที่โรงเรียนแล้วก็เอาเก็บไปไว้บ้านนะคะไว้เล่นกันนะคะแล้วก็วันนี้ก็ครูทรายก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ปกครองนะคะทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะคะที่พาเด็กๆทำกิจกรรมร่วมกับครูทรายนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็มาพบกันใหม่นะคะเด็กๆพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่โรงเรียนนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะครูทรายยังสวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบาย ค่ะนะคะด้านประสบการณ์สำคัญของเด็กๆนะคะด้านร่างกายนะคะเป็นการประดิษฐ์นะคะสิ่งต่างๆนะคะรอบตัวของเรานะคะแล้วก็เป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมือของเด็กๆให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนด้านอารมณ์นะคะการทำศิลปะสร้างสรรค์เนี่ยทำให้เด็กๆมีความสุขและมีจินตนาการของของเขานะคะได้อย่างดีนะคะส่วนทางด้านสังคมนะคะการปฏิบัติตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะให้เด็กๆได้รู้จักการ ประโยชน์ต่างๆนะคะแล้วก็รู้จักประหยัดนะคะส่วนด้านสติปัญญานะคะการฟังและการปฏิบัติตามคำแนะนำนะคะการรู้จักเลือกขอเลือกใช้ของอย่างมีเหตุผลนะคะการรู้จักสิ่งของของเรานะคะ